สวัสดีครับ ผมพัชระวอแพงนะครับ วันนี้จะมานำเสนอวิธีการเลือกสมาชิกวุฒิสภานะครับ อี พี ที่แล้วผมได้นำเสนอระเบียบในการเลือก สมาชิกวุฒิสภาในส่วนของการแบ่งกลุ่มของผู้สมัคร แล้วก็ คุณสมบัติและลักษณะต้องห้าม อี พี นี้นะครับจะเป็น อี พี ที่สอง ซึ่งจะเป็นการนำเสนอวิธีการเลือกสมาชิกวุฒิสภาสำหรับกรอบเวลาดำเนินการนะครับ เริ่มตั้งแต่มีพระราชกฤษฎีกาเนี่ยนะครับจนถึงวันเลือกระดับประเทศนะครับ จะใช้เวลาไม่เกิน ห้าสิบเจ็ด วัน เมื่อการคัดเลือกในระดับต่างๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กกต.ประกาศผลการเลือกตั้งเนี่ยต้องรอไว้ไม่น้อยกว่า ห้า วัน กระบวนการเลือกสมาชิกวุฒิสภาเมื่อมีพระราชกฤษฎีกาเลือกสวมีผลบังคับใช้แล้วนะครับ กกต.จะต้องประกาศกำหนดวันเวลารับสมัคร และวันเลือกระดับอำเภอ วันเลือกระดับจังหวัด และวันเลือกระดับประเทศนะครับให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะ ประกาศรับสมัครนะครับ ซึ่งระยะเวลาในการรับสมัครเนี่ยนะครับจะมีระยะเวลา ห้าถึงเจ็ด วัน หลังจากนั้นนะครับผู้อำนวยการการเลือกระดับอำเภอก็จะประกาศรายชื่อผู้สมัคร แล้วก็ดำเนินการเลือกระดับ อำเภอระดับจังหวัดระดับประเทศต่อไป สำหรับการดำเนินการเลือกสมาชิกวุฒิสภาในครั้งนี้นะครับ พี่น้องประชาชนทั่วไปจะไม่มีสิทธิ์เลือกนะครับ จะมีสิทธิ์เลือกเฉพาะผู้ที่ลงสมัครรับเลือกนะครับ หมายความว่าผู้ที่ลงสมัครรับเลือกนะครับ จะเลือกกันเอง ซึ่งการคัดเลือกในครั้งนี้นะครับ จะแบ่งเป็นสามระดับ คือการเลือกระดับอำเภอ สอง การเลือกระดับจังหวัด สาม การเลือกระดับประเทศ วิธีการเลือกตั้งนะครับ เริ่มตั้งแต่การเลือกระดับอำเภอ การเลือกรอบที่หนึ่งเนี่ยเป็นการเลือกกันเองในกลุ่มของผู้สมัคร ซึ่งมี ยี่สิบ กลุ่มนะครับ ผู้สมัครหนึ่งคนเลือกได้สองคน โดยสามารถเลือกตนเองได้ แต่จะเลือกหนึ่งคนเกินหนึ่งคะแนนไม่ได้ ผู้ที่ได้คะแนนลำดับที่หนึ่งถึงห้าจะผ่านเข้ารอบที่สองในระดับอำเภอต่อไปนะครับ การเลือกระดับอำเภอในรอบที่สองนะครับ จะเป็นการจับสลากแบ่งสาย แต่ละสายเนี่ยนะครับจะประกอบไปด้วย กลุ่มต่างๆ สามถึงห้า กลุ่ม ผู้สมัครหนึ่งคนเลือกได้ภายในสายเดียวกัน กลุ่มละหนึ่งคน โดยไม่สามารถเลือกผู้สมัครในกลุ่มเดียวกัน หรือเลือกตนเองได้ ผู้ที่ได้รับคะแนนสามลำดับแรกของแต่ละกลุ่ม เป็นผู้ได้รับเลือกระดับอำเภอของกลุ่มนั้นนะครับ การเลือกระดับจังหวัด ก็จะแบ่งเป็นสองรอบเช่นกันนะครับ รอบที่หนึ่ง เป็นการเลือกกันเองในกลุ่มของผู้สมัคร ผู้สมัครหนึ่งคนเลือกได้สองคน โดยสามารถเลือกตนเองด้วยก็ได้นะครับ แต่จะเลือกหนึ่งคนเกินหนึ่งคะแนนเสียงไม่ได้ ผู้ที่ได้คะแนนลำดับที่หนึ่งถึงห้าเข้าไปเลือกในรอบที่สอง การเลือกระดับจังหวัดในรอบที่สองนี้นะครับ เป็นการเลือกแบบจับสลากแบ่งสายเลือกไขว้นะครับ จับสลากแบ่งสาย ไม่เกินสี่สายนะครับ นั่นก็แสดงว่า ยี่สิบ กลุ่มแบ่งสายออกมาก็จะได้สายละประมาณ สามถึงห้า กลุ่มนะครับ ผู้สมัครหนึ่งคนเลือกได้ภายในสายเดียวกัน กลุ่มละหนึ่งคน นะครับโดยไม่สามารถเลือกผู้สมัครในกลุ่มเดียวกัน หรือเลือกตัวเองได้นะครับ ผู้ได้รับคะแนนสองลำดับแรกของแต่ละกลุ่มจะเป็นผู้ได้รับเลือกระดับจังหวัดของกลุ่มนั้นๆนะครับซึ่งจะเป็นตัวแทน เข้าไปเลือกในระดับประเทศต่อไปนะครับสำหรับการเลือกในระดับประเทศในรอบที่หนึ่งนะครับก็เป็นการเลือก ในกลุ่มเดียวกันเหมือนเดิมนะครับ ผู้สมัครหนึ่งคนนะครับเลือกได้สิบคนโดยสามารถเลือกตนเองด้วยก็ได้นะครับ แต่จะเลือกหนึ่งคนเกินหนึ่งคะแนนเสียงไม่ได้ ผู้ที่ได้คะแนนลำดับที่หนึ่งถึงสี่สิบ เข้าไปเลือกในรอบที่สองนะครับ รอบที่สองในระดับประเทศก็เหมือนเดิมนะครับก็เป็นการคัดเลือก แบบจับสลากแบ่งสายเลือกไขว้ ผู้สมัครหนึ่งคนเลือกได้ภายในสายเดียวกันกลุ่มละห้าคน โดยไม่สามารถเลือกผู้สมัครในกลุ่มเดียวกันหรือเลือกตนเองได้ ผู้ที่ได้รับคะแนนลำดับที่หนึ่งถึงสิบของแต่ละกลุ่มก็จะได้เป็นสวนะครับส่วนลำดับที่สิบเอ็ดถึงสิบห้าก็จะอยู่ในบัญชีสำรอง สรุปวิธีการเลือกวุฒิสมาชิกนะครับก็จะแบ่งเป็นสามระดับเป็นบันไดสามขั้นนะครับก็คือระดับอำเภอ คัดเลือกกลุ่มละสามคนนะครับเมื่อผ่านระดับอำเภอก็จะเข้าสู่รอบที่สองนะครับเป็นการเลือกระดับจังหวัด โดยคัดเลือกให้เหลือกลุ่มละสองคน นะครับ หลังจากนั้นก็จะเข้าสู่ระดับประเทศนะครับซึ่งจะคัดเลือกให้เหลือกลุ่มละสิบคนนะครับ ซึ่งสิบคนเนี่ยนะครับก็จะได้เป็นสวนะครับสวจากกลุ่มบุคคลยี่สิบกลุ่มนะครับกลุ่มละสิบคน ก็จะได้สวสิบคนตามต้องการนะครับหากท่านใดมีข้อสงสัยประการใดนะครับก็สามารถ